โอ้ โอ้โห This getting worse. Now it's getting really bad. Oh. Oh my God. สวัสดีค่ะ สวัสดีจากขอบหน้าต่างนะคะ <laughs> วันนี้ Thai Overseas Channel เกาะติดขอบหน้าต่างค่ะ เนื่องจากว่าพายุเข้านะคะ พายุลูกนี้มีชื่อว่า Babet นะคะ อย่างที่อัปเดตให้ดูไปเมื่อเช้านะคะ ตอน 9 โมงกว่าๆว่าพายุมาตั้งแต่เมื่อคืนประมาณตีสองนะคะ ตีเข้ามาที่Scotland นะคะ แล้วก็ปรากฏว่า จนถึงตอนเช้าก็คือเสียงจะมาเป็นระลอกระลอกนะคะ แล้วทุกคนมันน่ากลัวมากนะ เพราะว่าก่อนพายุมาค่ะ เหมือนเสียงมันจะมาก่อนมาวูแบบนี้วุมวุมวุมแล้วบุ้มมาแบบนี้เลยนะคะ นั่นคือลักษณะของพายุเนาะ คือจริงๆแล้วอะค่ะ ตั้งแต่เมื่อวันที่มาดามพาไปเดินป่าเนาะวันที่ 17อะค่ะ เขาก็มีประกาศแล้วว่าประกาศเตือนนะคะว่าจะมีพายุBabet เข้ากวาดที่Scotland อังกฤษแล้วก็Northern Ireland นะคะ แล้วก็Scotland เนี่ยจะมี ที่ประกาศเตือนหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดที่มาดามอาศัยอยู่นะคะ และในจังหวัดเนี่ยไม่ใช่โดนทั้งจังหวัดนะ หมู่บ้านที่มาดามอาศัยอยู่เลยค่ะ ตำบลที่มาดามอาศัยอยู่เลยนะคะ เมื่อเช้าอ่ะ <laughs> พูดไปว่าเออนะ พายุรอบนี้ไม่เหมือนกับตอนพายุที่พัดถล่มบ้านมาดามเนาะ รอบนั้นนะคะมันเป็นพายุอย่างเดียว พายุที่พัดถล่มคือพายุคอรี่นะคะที่พังพัดต้นไม้ล้มมาทับบ้านมาดามนะคะ คือช่วงนั้นอ่ะมีทั้งหมด 3 พายุ และพายุลูกที่3อ่ะพัดต้นไม้หล่นลงมาทับบ้านมาดาม ทีนี้เนี่ยตอนนั้นนะคะมันเป็นพายุอย่างเดียวไม่มีฝนนะคะ แต่รอบนี้ประกาศเตือนคือมันมาพร้อมฝน แล้วฝนปริมาณน้ำฝนที่มาค่ะ มันเยอะมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ ล่าสุดที่ดูข่าวเขาประกาศหมู่บ้านที่ ในตำบลเดียวกันนะคะ แต่เป็นหมู่บ้านที่ติดกับมาดามอะ ตรงนั้นอะค่ะเขาจะมีสะพานมีแม่น้ำที่กว้างนะคะ แล้วเขาประกาศให้ ประมาณ 350 ครัวเรือนนะคะประกาศให้ย้ายออกจากบ้าน เพราะว่า โอกาสที่จะมีน้ำท่วมฉับพลันนะคะมันสูง เพราะฉะนั้นเขาก็ประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ ประมาณ 350 หลังคาเรือนในหมู่บ้านตรงนั้นน่ะให้ย้ายออกนะคะ เพราะว่าอาจเกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลันขึ้น แต่ว่าในส่วนที่มาดามอยู่อ่ะส่วนใหญ่ ไม่เคยท่วมนะคะ ไม่เคยท่วมตรงที่มาดามอยู่เนาะแต่รอบนี้ด้วยปริมาณฝนที่มากับพายุเขาบอกว่านอกจากจะทำให้น้ำท่วมแล้วเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องห้องน้ำนะคะ ก็คืออาจจะมีน้ำเอ่อ ในห้องน้ำอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ประกาศเตือนว่าถ้าเป็นไปได้คืออย่าออกจากบ้านนะคะ คือหมายถึงว่าถ้าตรงไหนที่น้ำไม่ท่วมอะค่ะ ถ้าเป็นไปได้อย่าออกจากบ้าน เพราะว่าเขากลัวกระเบื้อง บนหลังคามันจะปลิวลงมาเสียบหัวได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระเบื้องที่เนี่ยค่ะ มันแผ่นประมาณ2ฝ่ามือมันเป็นกระเบื้องแผ่นเล็กนะคะ เหมือนกระเบื้อง หลังคาโบราณแถวที่บ้านเราสมัยก่อนนะคะ แต่ที่นี่มันเป็นอันเล็ก เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะปลิวว่อนได้นะคะ เขาก็เตือนว่าถ้าเป็นไปได้ก็คืออย่าออกจากบ้านนะคะ ตอนนี้มาดามก็ ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็เมื่อวานก็ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาตุนเอาไว้แล้วนะคะ เผื่อว่าน้ำท่วมเราไปไหนไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ตะเกียง เอ้ยไม่ใช่ตะเกียง <laughs> พูดสไกลเลย เทียนเอยไฟแช็กเอยอะไรก็เตรียมพร้อมไว้นะคะ แต่ว่าณตอนนี้คือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตยังใช้ได้อยู่ สัญญาณทีวีไปแล้วนะคะ ก็หวังว่าอินเทอร์เน็ตจะใช้ได้ต่อไป ก็ไม่รู้ว่าจะได้ถึงนานแค่ไหนนะคะ <laughs> ซึ่งประกาศเตือนพายุตัวนี้ค่ะ พายุบอกหรือยัง พายุชื่อ Babet นะคะ Babet นะคะ Babet Storm Babet นะคะ จะเข้าวันนี้ถึงพรุ่งนี้ค่ะ แค่2วัน แค่2วันนะคะ วันนี้ถึงพรุ่งนี้ก็รอลุ้นกันค่ะว่าจะขนาดไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆคือ ตอนนี้ ไม่ค่อยเป็นกังวลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่มีก็ล้มไปแล้ว แล้วก็ที่อื่นอันอื่นๆก็คือตัดไปแล้วนะคะ ตอนนี้คือไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องต้นไม้เท่าไหร่ กังวลอย่างเดียวคือเดินเช็คหลังคาฝ้าเพดานนะคะ เผื่อน้ำรั่วอะไรแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าแรงลมอะค่ะ มันอาจ จะกระพือกระเบื้อง แล้วน้ำอะมันอาจจะเข้าไปได้อะไรประมาณนี้นะ เรามาดามก็เดินเช็คทั่วๆจนถึงปัจจุบันก็คือยังเซฟอยู่นะคะ ไม่มีน้ำรั่วไม่มีอะไรนะคะ ก็พยายามเดินดูนั่นแหละ ตอนกลางวันอะถ้าตอนกลางวันอะไม่ค่อยน่ากลัว เพราะว่าเราเห็นอยู่นึกออกไหมคะแต่พอกลางคืนอ่ะมันมืดแล้วมันเงียบแล้วมันได้ยินแต่เสียงอ่ะมันยิ่งทำให้กลัวไงทุกคนอย่างเมื่อคืนตี 2มาดามตื่นมาหลังจากนั้นมาดามก็ไม่ค่อยได้หลับเลยเพราะว่ามันได้ยินเสียงบุมบุมบุมเสียงพายุอยู่ตลอดนะคะนั่นแหละเอาเป็นว่าถ้ายังไง แล้วจะอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะว่าสถานการณ์ไปถึงไหนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าจาก Scotland นะคะ วันนี้วันที่20 ตุลานะคะ เป็นวันที่ 2 ที่พายุยังเข้าอยู่นะคะ แต่ว่าอ่อนกำลังลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจด้านนอกนะคะว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะคะ ตอนนี้คือจากเมื่อคืนที่มันตกหนักก็คือน้ำท่วม เป็นทะเลแล้วค่ะที่ฝั่ง สะพานอีกด้านหนึ่งเนาะแล้วก็อีกฝั่งสะพานที่พาไปให้ดูในวิดีโอที่ว่า ให้ดูก่อนที่พายุจะมานะคะ ตรงนั้นน่ะ น้ำขึ้นถึงสะพานที่มันข้ามอะค่ะ ขึ้นถึงนั้นเลย คือแบบว่าประมาณ 2-3 ตัวมาดามได้อะ นะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจข้างนอก แล้วก็ถ้าเกิดว่าลมไม่แรงแล้ว เราก็จะพาไปเดินดูสำรวจว่ามันขนาดไหนกันนะคะ ไปกันค่ะ เปิดมาถึงก็นี่เลยนะคะ ใบไม้เต็มเลย เดี๋ยวเช็คก่อนเอากุญแจบ้านมาหรือยัง เอามาแล้วค่ะ โอ้โห เต็มเต็มเลยนะคะ ดูค่ะ แล้วก็รถก็เลื่อนไปจอดที่นู่นเลยนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะมีอะไรปลิว นะคะ ตอนกลางคืนเดี๋ยวไม่ต้องปิดก่อน ไปเดินดูด้านข้างก่อนนะคะ โอ้ ก็ ยังโอเคนะคะ โอ้เมื่อวานเป็นกังวลว่าหลังคาเนี่ยค่ะมันจะปลิว แต่ว่ายังอยู่ค่ะ หลังคายังอยู่ หลังคาห้อง greenhouse นะคะ กลัวมันจะลอยไปอื่น อ๋อ ตรงนี้ เนื่องจากว่าใส่เหล็กไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้เพื่อไม่ให้มันปลิวก็ยังอยู่ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยค่ะ เพราะลมมันมาจากทางนี้ ลมมาจากมุมนี้นะคะ เข้ามาถึงตัวบ้านก็นั่นแหละกลัวที่สุดก็กลัวหลังคานี้ปลิวเมื่อวานนะคะ ฝั่งนี้ค่อนข้างโอเคนะคะ ก็มีแต่นี่แหละ พวก ต้นไม้อะไรอะใบไม้นะคะที่ล่องลอย เพราะว่าลมมันมาทางนี้ แต่ว่าเดี๋ยวต้องตามช่างมาดู นี่หลังคานี่แหละค่ะ ที่น้ำมันเข้าตรงข้อต่อตรงนั้นเนาะ ข้อต่อตรงนั้นนะคะเพราะว่า โหเหมือนหลังคามันหลุดลงมาแล้วอ่ะ ใช่ อ๋อ เป็นแบบนั้นเหรอ อ๋อ หรือเปล่า มันเหมือนเป็นช่องอยู่อ่ะ ก็ไม่ได้หลุดเนาะ อะไรมันเปิดไปแล้วไม่รู้ น้ำก็เลยเข้านะคะ เพราะว่าลมมันพัดเข้าไปทางนี้พอดีไงคะ ลมมันพัดเข้าไปแบบนี้เนาะ น้ำก็เลยเข้าไปด้านในนะคะ ด้านในนี่คือแบบว่าโอ้โห กลัวว่าน้ำจะท่วมด้านในเลยเมื่อคืนนะคะ ตรงนี้ก็ทุกอย่างคือเอาอิฐทับเอาไว้แล้วนะคะอ๋อก็สเคียวดีนะคะ ตรงนี้ เอาไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันค่ะ เดี๋ยวจะดูแหละว่า อะไร อันนี้หายมั่งหรือเปล่า นี่นะคะ สภาพ กิ่งไม้ที่หัก ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นกิ่งเล็กๆเนาะ แต่จะดูหลังคาแหละว่ามี หลังคาหลุดบ้างไหมนะคะ ดูไม่ออกเนาะ ตอนนี้ก็ฝนตก ดูไม่ออกค่ะ ต้องให้ช่างมาดูแหละ ฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าลมมาจากทางข้างหลังบ้าน นะคะ เดี๋ยวไปดูกระทะอันนั้นอะ สัญญาณทีวีนะคะ ว่ายังอยู่บนหลังคาไหม เพราะว่าสัญญาณทีวีหาย เอา ไม่เห็นอ่ะ อ๋อยังอยู่ นู้นอยู่ใกล้อันนั้นนะคะ ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ ดูกระเบื้องอะไรก็บนพื้นก็ไม่มีกระเบื้องร่วงลงมานะคะ แต่ว่าที่แน่ๆถังขยะ อันนี้อะไร กระดาษ <laughs> ไม่ใช่กระเบื้อง นะคะไม่มีกระเบื้องหล่นลงมานะคะ แต่ว่า ตรงนี้โอ้โหน้ำคงจะ ไหลไม่ทัน น่าจะบล็อกหรือว่าอะไรวะ โอเค อันนี้ที่เคยให้ดู short video นะคะ มันเป็นแบบนี้ เราเดินลงมาจากนี่นะคะ คือน้ำขึ้นมาถึงที่ตรงนั้น นะคะ แล้วก็ โชคดีที่ว่าปริมาณฝนที่เขาบอกอะค่ะ น้อยกว่าที่เขาบอกเนาะ เพราะว่ามันเวลาตกคือมันตกพร้อมพายุนะคะ แต่ว่าพอตอนที่ โอ้โห ตอนนี้กลายเป็นทะเลแล้วนะคะ เป็นทะเลแล้วค่ะทุกคน หาดเหิดหายหมด ก็คือนี่ตรงที่มาดามยืนเมื่อคืนคือท่วมหมดเลยนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้น้ำมันลดแล้วนะคะ แต่ดู แรงของน้ำนะคะ สะพานนั้นนะคะสะพานนั้นคือพังแล้วนะคะ เพราะว่า โดนต้นไม้น่าจะต้นไม้ถูกกระชาก มากับน้ำแล้วก็ตีสะพานพังค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นนะคะ จุดนี้คือ ประมาณนี้นะคะ ที่พามาดูเมื่อกี้ที่เมื่อวานมีหาดเนาะตอนนี้ไม่มีหาดแล้ว อันนี้ by the art นะคะ ยังท่วมข้างหน้าเขาบอกว่า เมื่อคืนน่ะท่วมขึ้นไปถึงนู่นเลย ท่วมเข้าถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็ นี่แหละโอ้ คืออะไร เดินไปที่ สนามกอล์ฟ นี่นะคะเมื่อคืนท่วมเข้าไปในนู้นเลย ส่วนบ้านนี้ก็คือเมื่อคืนท่วมขึ้น เข้าบ้านเลยนะคะ ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ก็คือท่วมทุกครั้งนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยบ้านเขาจะอยู่ต่ำ แล้วมันจะมีแม่น้ำที่โอ้ สนามกอล์ฟค่ะ <laughs> นะคะ มันจะมีแม่น้ำที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ อยู่ระหว่างเนี้ย มันเอ่อขึ้นมาเนาะเนี่ยยังท่วมอยู่ นะคะ อย่างเนี้ย มันจะมีแม่น้ำ ที่ข้ามผ่านตรงนี้นี่เห็นไหม มันเนี่ยค่ะ โอ้ย ไหลมาจากไหนอ่ะ โอ้โห สนามกอล์ฟเมื่อคืนท่วมเยอะกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันเป็นแม่น้ำอยู่มันเป็นช่องทางน้ำอะค่ะ นั่นเห็นไหมมันล้นจากตรงอื่นก็ล้นหมดอ่ะนะคะ อุ้ยฉันไม่กล้าไปแล้ว ไปแล้วค่ะ กลับ <laughs> เข้าไปไม่ได้เพราะไม่ได้ใส่รองเท้า อันนี้มานะคะ ไม่ได้ใส่รองเท้าแบบว่า ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาไปค่ะกลับ
นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นสนามฝึกซ้อมเนาะว่าจะพาไปดูสนามกอล์ฟแต่เขาประกาศห้ามเข้าค่ะ เนื่องจากน้ำท่วมมากอันตรายค่ะ
อันนี้นะคะนู่นแครอทโอ้ look at แครอทเยอะๆเลย นะ on the field in the field look นี่นะคะ พายุเมื่อคืนนะคะ พาแครอทมาเต็มเลยตอนนี้ เก็บแครอทได้ <laughs> ลูกโอ้โห แครอทเยอะๆเลยค่ะ Oh, be careful. Oh, that big. <laughs> นู่นค่ะ แครอทเยอะๆเลยนะคะ <laughs> เก็บแครอทได้ที่นู่นนู่นในป่าก็มีค่ะ โอ้โห มีแครอทเยอะๆ
Security, you can have a carrot.
Oh, look at that in there.
I know, but I'm not. I've come back with. Oh, I see.
Oh, be careful because of the thing. นี่ค่ะมาเก็บแครอท Not supposed to see. Look, in case he falling on that. <laughs> Careful. Look, tomorrow soup.
Oh my God, that's from the sea.
From the sea.
Yes. Yes, I saw that news this morning.
Sunderland.
When are you? Bet you can't wait. It's about my.
Be careful.
โอ้โห That big carrot. <laughs>
Oh, wow.
Oh my God, look. <laughs> Are you put on แบบนี้มาเก็บแครอทค่ะ ตอนนี้หลังน้ำท่วมนะคะ เราก็มาเก็บแครอท
I never knew carrots grew on trees.
แครอทแครอทเกิดในต้นไม้ โอ้โห นั่น another big one เอง
This is going on the overseas channel.
เดี๋ยวเก็บแครอทไปทำซุปนะคะ ตอนนี้มีกับข้าวกินแล้วค่ะ
I wish I'd got a
นี่
Be careful.
โอ้โห โอ้ my god ใหญ่มากทุกคน เอาแครอทไปทำซุปแล้วค่ะดู
You've not seen one this size, have you?
แครอทซุป โอ้โห นู่นค่ะ ในป่านั่นเยอะๆเลยแครอท
Oh, look, there's a pile down there.
โอ้น่าจะเอาถุงมาด้วยนะคะเมื่อกี้ เอาถุงมาเก็บแครอทอะเดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บแครอทก่อนนะคะ
Oh,
Look at the carrot.
oh, that one should be a very tempting. Look at that big one down there.
Oh my goodness.
Alan, no, Alan, Alan, if you go over with that hand,
นี่ค่ะ อันใหญ่ มาก
I know, I know.
ได้กินแน่ค่ะวันนี้ลูก แครอท
watch yourself picking up.
มาเก็บแครอทในป่า หลังน้ำท่วมสิ่งที่เราได้นะคะ ก็คือแครอทค่ะ Look at that one. Look at that one.
Hey?
นั่นค่ะ โอ้โห เฮเลน look a lot of carrot over there. Not only that นู่นค่ะ ในป่านู่นเยอะมากค่ะ แครอทนะคะ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนนะคะว่า ผู้หญิงคนนี้มาเก็บแครอท ถ้าเจ้าของหาก็คืออยู่ที่ผู้หญิงคนนี้นะคะ
Oh.
เก็บแครอทแล้วค่ะ ดู โอ้โห
Very good.
เยอะมาก
Very good carrots.
อร่อยไหม อร่อย
Carrot.
แครอทdelicious อร่อย
Oh, อร่อย <laughs>
<laughs>
Right, pick up your carrots.
Let's go ค่ะ